13.30 น.วันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2567 สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเกี่ยวข้าว แปลงนี้ครับ วันนี้ได้เวลานัดรถเกี่ยวมาแล้ว นี่ครับ คูโบต้านะครับคูโบต้ามีพนักงาน3คน คนขับ1นะครับ แล้วก็ คนจัดเรียงข้าว ที่ใส่กระสอบอีก2นะครับ เอาละคูโบต้าแล้ว ก็วันนี้ก็จะ แปลง1แปลง2แปลง3แปลงข้างบนนะครับนู่นหอยปอนกำลังเคลียร์อยู่4แปลง5แปลง6แปลงครับวันนี้6แปลง เห็นครับ สมัยนี้ก็จะสะดวกสบาย นะครับ จบในรอบเดียว จบในรอบเดียวครับถ้าใช้รถเกี่ยวไม่ต้องเสียเวลา มาเกี่ยวมาฟาดให้วุ่นวายเหมือนสมัยโบราณ รถไปดิฮะรถผู้ใดนี่ รถผู้ใดมาเกี่ยวนี่
เป่า
ฮะ
รถเป่า เป่าพอใหญ่พอของ
อ๋อพอคล้อง น้องมีคล้องบ่
แม่น
เกี่ยวหมดนี่หรอแป้งนี่แป้งนี่
เกี่ยวหมดเลย
นู่นเลยพี่แป้งพี่น้ำข้างล่างพี่
เจ้า
แล้วอยู่ตรงนั้นมันนี่เนาะ เอาไปตากใส่บัดนี้ เอาไปตากใส่บัดนี้
ว่าสิขอให้มันตามอันเดินบ้านมันได้บ่
ใส่
เดินเฮือน
ได้
เดี๋ยวให้แยงให้ปู่
แป้งยาง
เพราะราคาฝนตกว่าได้เก็บยังไง
นี่ฝาเขียว ฝาเขียวได้บ่คือว่ามีฝาอยู่
มีอยู่แค่อยู่งานมีอยู่แค่ปูนะแค่งาน เดี๋ยวไปใส่ว่าแต่
โอ้นเปียกยังไง
ถ่วงรถให้อยู่เอาแบต
อยู่งานเมื่อกี้นี่มัน
ไปทงอยู่ว่าดับมันบ่ได้ขี่หลายมือ ขี่ไปทงมันดับไว้โพด
มันเกี่ยวเขาอยู่เมื่อกี้มันเกี่ยวเขาอยู่เนี่ยมันขึ้นมาแล้วล่ะ
โอ้เห็น
รถไถเขาเอารถไถมาฟอร์มเอารถไถแกรถนี้มา
รถไถแกรถ
ทีมงานเขาคิดจังไดนี่
ไล่ละ600
อ๋อได้ละ600
ประมาณนี้
กระสอบเขาก็สิมัดใส่กระสอบให้เลย
เขากระสอบมาเขาเจ้าเขามัด
อ๋อ
เขาไปตาก เดี๋ยวมื้อแลงเขาสมุนมาอยู่ โอ้ย ใหญ่กินหลายแฮง กินบ่ โอ้ย เขา
เอามาตากบ่ เอา สิเอาลงมาท่งพี้บ่
ว่าสิเอาลงมาให้หลานอยู่นี่
อีไก่มันอันนี้เด้ อีไก่มันอันนี้มาได้
ฮะ
อีไก่มันเปิดเทอมหรือบ่
เปิดเทอมหมดแล้วจังสิ
เอาจังสิเอาลงมา
เพราะว่ามื้อแลงว่าสิเอาลงมาเล่นอยู่ซื่อ
เออ เอาลงมาเล่นนะ ไร่ละ 600 บาทครับ นี่ครับ อันนี้หนึ่งแปลง สองแปลง
หลายเลย แล้ว
สามแปลง สี่แปลง ห้าแปลง ไกลเนาะ
โอ้ย เสียหลายสอบอยู่ไกล
แม่นแล้วเนี่ยบ่แอมเลย
แถวหมู่เขาเฮ็ดให้ไว้เพิ่นคอยเฮ็ด เพิ่นบ่เฮ็ด
เออ คูโบต้า สมัยนี้ง่ายครับ
กูสิมากินเหล้าเด้ กูบ่ได้มาเด้นี่ เออ
มาได้แต่นำข่อยเนาะ 300 ไร่ อยู่บ้านว่าได้นา 100 ไร่เท่านั้น
หนูตัวหนึ่งเนาะ
มันตกแสงนั่น รถก็มีอยู่ 200 คันน่ะ
โอ้ย
บ้านนี้เขามันมีแต่เขาอัน 15 นั่น
กินก่อนจะเอาไปวางทับมันกระดับ
ตันเหมือนเนาแล้วแบบพวกเราว่าลงคำสั่งเลย
เออ
ลงคนหนูนี่ ลงหนูลง จะหน่อยสิได้ปีนรถตอนนี้จะหน่อย